อันนี้ยังไม่หยุด
สีเขียวยังไม่หยุดเลยสีเขียวนี่แรงจริงนะ
อันนี้ยังไม่หยุดเลยสีฟ้ายังแรง
อันนี้เดี๋ยวให้ ให้น้องกันเขากินไมโลนักเก็ตน้องกันบอกไม่เคยกินอ่ะกันกิน
อ๋อเคยกินแล้ววันนี้
อ่ะลองกินแล้วบอกว่าอันไหนอร่อยกว่ากันเอาจริงๆนะอย่าโกหกนะ
อุ้ยมันบ้า
<laughs> แมงสาบมาวงแตกเลย อ่ะแกะดีพี่กันแกะให้น้อง น้องบีมจะกิน น้องบีมจะลองกินไมโลคิวครั้งแรกใช่ไหมบีม ไหนแกะสิ ไหนไมโลคิวอันจิ๋วไมโลคิวอันจิ๋ว อ่ะให้น้องบีมมาอ่ะกิน เป็นไงเป็นไงบีมอร่อยไหมอร่อยไหม hand spinner fidget เอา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 หมุนหมุนตามมา เอาเอาบีมทำมั่งอ่าอ่าอ่า โอ้กระจุยแล้ว โอ้นั่ง หมุนดีๆไม่เอาไม่เอาอ่ะเล่นกันเล่นเอาเอาสามสามอันหมุนแข่งกันเลยเอามา เร็ว
สาม
เออเอามาอีกอันหนึ่งบีมหมุน
หนึ่งสองสาม
อ่า
สอง สอง
อ่า อ่ะบีมปล่อยดิปล่อย ปล่อยให้มันหมุนดูดิอันไหนมันหยุดก่อนโหอันนี้แรงอ่ะนี่ยังไม่ยอมหยุดเลยนะอันสีเขียวอ่ะ
แต่แต่อันนี้แต่อันนี้เร็วกว่า
โอ้อันนั้นเวี่ยงดีนะสีน้ำเงินอ่ะของเราหยุดแล้ว <laughs> ของบีมมีไฟหยุดแล้วอ่ะ
หยุดแล้ว
ยังยังยังหมุนอยู่เลย
เอา หนูว่านี่หยุดก่อนแน่ อันนี้หยุดก่อนแน่
โอ้ อันนู้นหยุดก่อนสีน้ำเงินนะ สีเขียว
นั่นไงจริงด้วย
สีเขียวแรงเนาะลื่นเดียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้นั่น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  อ่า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  ดูซิอันไหนหยุดก่อน บีมว่าอันไหนหยุดก่อนบีมชี้
อันนี้หยุด
อันนั้นหยุดแล้วสีดำ
อันนี้ยังไม่หยุด
สีเขียวยังไม่หยุดเลยสีเขียวนี่แรงจริงนะ
อันนี้ยังไม่หยุดเลยสีฟ้ายังแรง
โอ้โหสีเขียวนี่ลื่นจริงอะ
พูดจริงอันนี้ร้อยหนึ่ง
ลูก เหรอลูกปืนเซรามิกปะเนี่ย
ไม่ใช่เซรามิกลูกอันนี้ลูกปืนแดงอันนี้อันนี้ลูกปืนอุ้ยมันบ้า
อ๋อ <laughs> แมงสาบมาวงแตกเลย อันนี้เดี๋ยวให้ ให้น้องกันเขากินไมโลนักเก็ตน้องกันบอกไม่เคยกินอ่ะกันกิน
อ๋อเคยกินแล้ววันนี้
อ่ะลองกินแล้วบอกว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน เอาจริงๆนะอย่าโกหกนะ อันไหนอร่อยกว่า นักเก็ตหรือคิ้วอันไหนอร่อยกว่า อ่าอันไหนอร่อยกว่า อ่าไมโลนักเก็ตเป็นผู้ชนะนักเก็ตอร่อยกว่า